เรามาต่อกันกะเพรา EP 2 ครับ คลิปที่แล้วเราไปรีวิวร้านกะเพราอันดับ 2 ของโลกครับ แต่มีเม้นต์หนึ่งน่าสนใจมากเลยครับ คลิปนี้ต้องให้เครดิตพี่เวลดันเลยนะครับ มาแจกลายแทงเราครับบอกน่องกะเพราหมูหมัก รออะไรครับ ไปสิครับผมมาครับ เราจะมาบอกลายแทงกันครับ ออกจากอำเภอเมืองกาญจนบุรี เจอสี่แยกที่จะตัดไปพนมทวนให้เรากลับรถครับ พอกลับรถสังเกตป้ายดีๆครับ เห็นไหมครับ ร้านน่องกะเพราหมูหมักครับ ผมขับผ่านบ่อยมากแต่ไม่เคยสังเกตเลย ไม่เคยรู้เลยครับว่ามีร้านกะเพราหมูหมักตำนานกว่า 30 ปีที่นี่อำเภอท่าม่วงครับ เขาบอกหมูหมักเด็ดแล้วก็จัดเลยเลยครับ แล้วพอที่ไหนล่ะครับสำหรับเราเอาหมูกรอบมาด้วยเลย รสชาตินี่บอกเลยจัดว่าเด็ดมากเลยครับ ไม่ผิดหวังที่แกทำมาถึง 30 ปีฮะคือมันหอมพริกและหอมกะเพรามากครับ รสชาตินี่คือเผ็ดร้อนตามตำรับกาญจนบุรีอาหารป่าเลยครับ ตอนกินว่าอร่อยแล้วนะครับ แต่พอตกเย็นอีกกลับกลายเป็นคิดถึงร้านนี้จนผมไปซ้ำรอบสองนะครับ วันที่ 2 ผมจัดเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแหนมนะครับ หมูหมักแล้วก็อยากกินหมูแดดครับ แอบไปถามมาทำไมมันถึงหอมอร่อยสมุนไพรขนาดนี้ครับ และเผ็ดร้อนมาก แกบอกเคล็ดลับของแกคือพริกขี้หนูและพริกชี้ฟ้าครับ ร้านนี้บอกเลยเป็นร้าน local ที่น่าสนใจมากครับ ร้านน่องกะเพราหมูหมักนะครับ เปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับ8โมงถึงบ่ายโมงครึ่งเท่านั้นครับผม ไปตอนเที่ยงอดใจรอหน่อยนะครับ คนเยอะมากใครมีร้านกะเพราเด็ดๆนะครับ ร้านในดวงใจไหนลองแชร์กันมาหน่อยครับสำหรับวันนี้ฝากเลยครับน่องกะเพราหมูหมักกาญจนบุรี